สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธันย์ชนก นิลเทียรนะคะ วันนี้จะมา present Mind Map วิชางานวิจัยค่ะ นี่นะคะ การกำหนดของกลุ่มตัวอย่างนะคะ การกำหนดของกลุ่มตัวอย่างก็มี 4 อันด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 การกำหนดจากประสบการณ์ของผู้วิจัย 2 นะคะ การกำหนดจากงบประมาณ 3 นะคะ การคำนวณขนาดตัวอย่างตามวิธีการทางสถิติ 4 การคำนวณขนาดของกลุ่มตัวอย่าง ขนาดของกลุ่มตัวอย่างตามความสำเร็จนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็น Mind Map ที่ 2 นะคะ ก็คือการสุ่มหรือการคัดเลือกตัวอย่างนะคะ มี probability แล้วก็ non probability นะคะ ก็จะมี 4 อย่างด้วยกันก็คือ 1. การคัดเลือกตัวอย่างแบบง่าย 2 นะคะ การคัดเลือกตัวอย่างแบบเป็นระบบ 3 นะคะ การคัดเลือกแบบชั้นก่อนนะคะ แล้วก็ 4 นะคะ การคัดเลือกแบบแยกกลุ่มค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็น non probability นะคะ ก็จะมี 4 อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือ 1. การคัดเลือกแบบตามสะดวก ต่อไปนะคะ 2 ก็คือการคัดเลือกแบบใช้วิจารณญาณ 3 นะคะ การคัดเลือกแบบตัวอย่างตามโควต้านะคะ และ 4 ค่ะ การคัดเลือกตัวอย่างแบบแนะนำต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็น Mind Map ที่ 3 นะคะ การจัดทำแบบสอบถามนะคะ การจัดทำแบบสอบถาม ก็จะมีเทคนิคการร่างแบบสอบถาม มาตรวัดสี่ระดับ มาตรวัดทัศนคตินะคะ มาตรเทคนิคการร่างแบบสอบถาม ก็จะมี 14 อันด้วยกันนะคะ คือ 1 แนะนำงานวิจัย 2 ถามเฉพาะที่จำเป็น 3 ใช้ภาษาที่เหมาะสม 4 เริ่มด้วยคำถามคัดคุณสมบัติ 5 จัดกลุ่มและลำดับคำถามให้เหมาะสมนะคะ 6 มีความชัดเจนและแม่นยำค่ะ 7 คำตอบต้องเป็นอิสระต่อกัน 8 คำตอบที่ให้เลือกต้องครอบคลุม 9 ระวังการตั้งคำถามที่มีอคติ 10 ต้องไม่มีคำถามซ้อนนะคะ แล้วก็ 11 หลีกเลี่ยงคำที่เรียกอารมณ์จากผู้ตอบนะคะ 12 ไม่ควรมีคำถามประเภทสมมุติ 13 ไม่ควรมีคำถามเน้นความจำ แล้วก็ 14 ถ้าสัมภาษณ์แบบพบตัวควรมีแผ่นช่วยตอบค่ะ ต่อไปนะคะ มาตรวัด 4 ระดับนะคะ มาตรวัด 4 ระดับก็จะมี 1 นะคะ มาตรวัดที่เป็นชื่อหรือระดับแบ่งกลุ่มนะคะ 2 นะคะ มาตรวัดแบบจัดอันดับค่ะ 3 นะคะ มาตรวัดแบบช่วง 4 ค่ะ มาตรวัดในระดับอัตราส่วน ต่อไปนะคะ เป็นมาตรวัดทัศนคติค่ะ มาตรวัดทัศนคตินะคะ ก็มี 6 อันด้วยกันนะคะ นั่นคือ 1 การเปรียบเทียบทีละคู่ 2 นะคะ การเรียงลำดับคำตอบ 3 นะคะ การให้คะแนนโดยกำหนดผลรวมคงที่ค่ะ 4 นะคะ มาตราลิเคิร์ตนะคะ 5 นะคะ มาตราส่วนระดับความแตกต่างโดยความหมาย และสุดท้ายนะคะ 6 มาตราส่วนชนิดมีคำตอบยืนพื้น ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Mind Map นะคะ ขอบคุณค่ะ